คลิปนี้ให้เสียงพากย์นรกโดย NAM SUNNY และก็ขอเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้เหยียดศาสนานะครับผมและขอให้คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
นี่คือ ร่างกายของฉัน และ
โอ้พระเจ้า ปีเตอร์ เขาตายแล้ว
เขาตายแล้วอยู่ได้เราจะต้องออกไปจากที่นี่
พาเขากลับมาไม่ได้งั้นเหรอนี่คือสิ่งที่ท่านที่ทำไม่ได้งั้นเหรอก็พวกเขายิงหัวจ่อไอ้นั่นเลยนี่หว่าก็บอกแล้วมันไม่ใช่ล่องเรือลายสันรีบไปกันได้แล้ว
ไม่นะพระเจ้า คุณเหนื่อยคุณเหนื่อย แต่ที่ท่านหลอกผมด้วย โอ้ เฮ้ย ไอ้เวนไอ ทุกอย่างมันจบลงแล้วแม่งมันเลิกลากไปหมดเลยฉันก็แค่พาเขามาทานอาหารเองอยู่ใดมันควรจะต้องเป็นฉันงั้นสิ และมันก็เกิดเหตุการณ์แบบเชี่ยงั้นขึ้นไง
ผมก็ไม่รู้ครับ
แต่บางทีนะคำทำนายนั่นน่ะน่าจะผิดแน่นอนเลยละช่างน่าละอายเหลือเกิน
ไม่มีทางหรอกครับท่าน
ฉันรู้ว่ามันมีแผนมาก่อนหน้านี้
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่าน
งั้นเองแน่ใจได้ยังไง
ศรัทธา ศรัทธาใช่
ศรัทธากันหรือพวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะมาโจมตีพวกเราขึ้นทางเราต้องขอความยืนยันจากท่านด้วยโอ้ไม่นะเวลาของข้าใกล้มาถึงแล้วสินะ ข้ารู้สึกได้ พวกเขากำลังมาหาฉัน
ท่านแน่ใจหรือว่าเขาคือคนนั้นน่ะ
ทำไม
ใช่ ใช่ข้าแน่ใจว่ามาเขาคือเขา
เจ้าจะทำอะไรโอ้ยแล้วเองจะทำอะไรกันล่ะ
ผมแน่ใจว่ามันมีคนคนหนึ่งแน่นอนเลย แต่ข้าไม่แน่ใจว่าเขาคือคนคนนั้นหรือเปล่านั่นนะ ใช่ไหมเองแน่ใจได้ไงว่าข้าเป็นคนปัญญาอ่อนนะ
อยู่ได้ ข้าคือบุตรของพระเจ้า ของข้าส่งข้ามาเกิดอยู่ที่นี่และเป็นผู้นำไปสู่สวงสวรรค์อันยิ่งใหญ่และข้าจะต้องมาชดใช้บาปให้กับไอ้ดำและเอวาในสวนของข้าข้าสิควรเป็นพระเจ้าที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแบบนิรันดรของข้าข้าจะนำยุคสมัยใหม่ออกมาให้หมดและเพื่อสันติภาพของโลกใบนี้ข้าจะเอาชนะมาทุกอย่างให้ได้ ในนามแห่งพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรด
ช่วยพูดอีกทีรอบนึงได้ไหมครับ
อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงแรกนะครับท่าน
เฮ้ยข้านี่แหละเป็นบุตรของพระเจ้า
ใช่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  ช่วยพูดอีกนิดหน่อยได้ไหมครับ
ข้านี่แหละพระเจ้า
ใช่ใช่ใช่ช่วยพูดช้าลงหน่อยได้ไหมครับ
ข้านี่แหละพระเจ้า
ดังขึ้นอีกและช้าลงหน่อย
ข้า แบบไม่น่ากินลาบเจ๊จอยช่วงเย็นเลยโอ้ยปวดตาชิบหายเลยเว้ยโอ้ย แต่เดี๋ยวนะ ข้ารู้อยู่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะมันไม่ใช่แบบนี้เจ้าสารภาพมาเดี๋ยวนี้ซะ มองตาสิเองคุยกับใครอยู่ไอ้สัส งั้นเองก็เตรียมตัวไปคุยกับรากมะม่วงได้แล้วล่ะอะไรนะ โธ่แม่เขาได้ยินเราแล้วรีบไปแล้วรีบไปด่วนๆ เองนี่นะเป็นคู่อยู่เบื้องหลังบ่ใช่ไหมงั้นก็ไปตายซะเถอะวันนี้
ตายที่สัตว์ไหมนะ
ไอ้พวกควายไอ้ พวกเขากำลังมาที่นี่เสียสินะ ฉันต้องขอโทษด้วยแมรี่ฉันจะต้องฆ่าไอ้พวกเวรนั่นไป กระสุนนั่นน่ะไม่โดนฆ่างั้นหรอกเอ็งควรอธิษฐานดีกว่าลุกขึ้นมาสู้นะ โอ้ เกือบตายไหมล่ะกู <laughs> และนี่คือส่วนหนึ่งที่ข้าทำนายเอาไว้ ว่าข้าน่าควรตายหรือไม่ เองก็แค่หวังปาฏิหาริย์นี่ช่วยแค่นั้นแหละข้าจะขอตัวลาไปก่อนละ
เฮ้ยมันจะหนีไปแล้วจะต้องรีบจัดการมันอย่างดีที่สุด
พวกเราเร็วเข้ามันจะหนีไปแล้วพวกเรา เจ้า
เมื่อกี้ผมจะหนีไปแล้วเหรอนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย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 
บางทีข้าอาจจะเชื่อคำที่ ท่านได้สอนข้าไว้ ข้าจะเชื่อมัน ในคำสอนของท่าน ขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเราจะเข้าสู่ 4,000 ซับไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปต้นฉบับอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม